ผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วกันครับที่ให้โอกาสพวกเราพอลซี่แล้วก็โอกาสในเด็กๆได้มาร่วมงานเอ่อ BAF จะเป็นยูปีนี้ด้วยสนุกไหมครับสนุกสนุกมากๆอุ๊บส่วนตัวชอบเดินแบบแวเลวลาเดินแบบแบบเดินแบบเอ่อต้องแบบขอบคุณทุกแบบโอกาสที่แบบให้ผมเดินแบบยังโชว์วันนี้คอมี่าเตินฟิลให้ได้โชว์นี้เอ่อเออ่ประตูฟีบว่าเติงฟิลเลย ตามสไตล์ตามสไเลยก็เลยแบบชิวๆแบบเพราะเพลงมันมันไงก็เลยแบบก็เลยตามเพลงแล้วก็คล้ายๆวิกเตอร์ครับป้าเจอเขาก่อนเราจะเดินจริงเขาบอกว่าเออเดินตามสไตล์ตัวเองเลยครับบอแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับผมตอนนี้จะมาลองก็คือใช่เขาบอกเดินมาหลายชุดเนทุกบสนใจด้านนี้หรอชิวๆก็สนใจครับก็ถ้าสมมติมีโอกาสเข้ามาพวกเราก็ยินดีที่จะรับเสนอ ในในเดีวได้ได้ลยนได้เห็นอีกแน่นอนงานเป็น,น,แน,นแบบใช่ไหมคะครับผม<อ>จริงๆเราจองจากว่าเีนปีเลย,เลย,เลยเหรือเปล่าคะจองปีนี้หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆก<อ>็มีเป็นีนตรยตลอดอแล้วออไม่ได้จองครับแต่ถ้าปีหน้าเราเราสะดวกที่จะมาอีกก็ได้ครับแต่เราว่างครับ <c oughs> ผมบได้ครับได้ครับอยากแต่ว่าแบบในยุคที่โควิดแบบนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราสองคนก็ ก็น่าสนใจครับที่จะแบบเืิ explore ลุคใหม่ๆรั้ผมก็เราก็จะไม่ปิดกันตัวเองแน่นอนอยู่แล้วครับน่าหนุกครับถือเป็นงานท้าทาอีกงานนึ่งนะงานที่ท้าทาอีกงานนึงใช่ใช่ครับตอนนี้ก็ฝุกซ้อมเรียนครัครับผมก็มีมีีเ ก็มีเต้นมีร้องโอ้โหมีแก๊สไหมมีแก๊สไหมเออเรื่องแก๊สเอออาจจะเร็วไปที่จะสปอย,อยม่จฉาสปอยแต่วนะ่าต้องเปียนเขาไมสมัยนะก็ผมไม่สปอยแล้วครับผมเอาเป็นว่าคอนเสิร์ตเราเออ่ตื่นเต้นแน่นอนครับแล้วก็เออ่มีอะไรแปลกใหม่ทุกคนได้รอชมแน่นอนตอนนี้ที่จริงก็ยังมีที่นั่งเหลือพอสำหรับให้ทุกคนได้เออ่เเารียกว่เข้าไปกดกันอยู่ครับผม คือสถานนี้มันใหญ่ขึ้นจากปีที่แล้วมากๆครับผมเพราะเรากเา็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราก็พัฒนาใจตลอดครับผมปีนี้พอเราได้อยู่ในที่ที่มันใหญ่ขึ้นอะไรย่างเงี้ยรพวกเราก็จะใส่เต็มมากกว่าเดิมแล้วก็ทํโชว์ให้มันดีมากกว่าเดิมทุกอย่างมันจะเ,เป๊ะมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะที่ได้ไปรอบมีนครับว่าพวกเราทำเต็มท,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 ที่ทำเต็มที่แน่นอนครับใครับรอดูได้เลยครับ แรับใหม่เรามีสไปซ์ให้ทุกโชยอยู่แล้วครับเราก็เตรียมสไปซ์ให้ทุกโชยอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเรื่องอะไรรู้สึกว่ารอบนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเอ็กซ์เพรสมากขึ้นนะใด่เวทีเนี่ยเราจะอิมเพรสมากขึ้นเราจะแบบเฮ้ยทำอะไรใหม่ๆหม่แต่จริงแล้วเราอะพี่อั้งใจเป็นแขกสายที่ใหญ่ใหญ่มากเลยเราเป็นไงบ้างเป็้ทุกโชยยังไงบ้างอืมครับก็การที่เป็นแบบเกส ให้้พี่ศิลปินที่เหมือนนี่แหละชวนเราไปก็รู้สึกว่าได้เปิดประสบการณ์มาเหมือนเหมือนได้แบบได้ได้ไปลองหลายเวทีมันได้แบบมันได้ฝึกในตัว ตอนนี้เพื่อเรามีคอนเสิร์ตเดอะไฟนอลแฟนตาซีนะครับผมสามารถกดบัตรได้ที่ออทิเกตนะครับผมตอนนี้ยังเหลือบัตรคอสหรับทุกคนอยู่นะครับผมแล้วก็งานวันที่ไหนก็คือ16บหกพฤศจิกานะครับผมใช่ครับก็ฝากด้วยครับผมขอบคุณครับเจอกันครับ